สวัสดีครับพบกับผมฟิวจ้าครับเรานี่อยู่กับใครครับแขกรับเชิญพิเศษน้องกาย ทูเนาะ
ใช่
เป็นเกมอะไรก็ไม่รู้ครับนี่ครับ
เป็นเกมต่อยมวยอัดหน้าครับ
ดันหนึ่งก่อนครับไอเลเวลหนึ่งเลเวลหนึ่ง ผมก็น้อง A A กับ D กายก็ซ้ายขวา นะ
เอาเว้ยเอาเว้ย
ขวากดกดตรงไหนเริ่ม เอากดตัว spacebar เริ่ม อันนี้
ต้นไหนต่อยก็ไม่รู้ครับ
ผมผมฝ่ายสีน้ำเงินครับของกายฝ่ายสีแดงนะครับกายหนีพี่ทำไมครับมานี่มานี่เอ้ยร่างกายอย่างว่าท่าเอ้ย
เอาดิ เฮ้
เอ้ยเออเจ็บเอ้ย
ย
เก่งเหรอ เก่งเหรอเก่งเหรอเอ้ยเอาเอ้ยต่อยว่าโดน เก่งอะโอ้อะไรวะ เอ้ยโดน
อะไรของมึง
เอ้ยได้อะไรวะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวถอยหลังถอยหลัง
อะไรเว้
ได้แล้วเอ้ย
ย อะไรเว้
ได้อะไรวะ
ย
เอ้ยต่อยมันต่อยมัน ไอ้ต่อยไม่โดนเอ้ย ต่อยต่อย เฮ็ดอะไรมึงวะกายได้อะไรวะเนี่ยกดเฮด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 นะ
ไม่รู้ เน็ตไหน
ไม่ไม่จะกายอย่ากดเอาพี่ไม่กดหรอก เอ้ยไม่ กายมานี่ดิ เอ้ยเดี๋ยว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 อะไรอะไรเอ๊ะ ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ เออไอ้ตายกายอย่าเดินหนีพี่ดิ
ก็เขาต่อยไม่ได้
กายอย่าเดินหนีพี่สิเดินหนีพี่ทำไมล่ะ
ทำไมเขาต่อยไม่ได้
ไม่ก็เดินนี่ไปมันก็ต่อยให้เองเนี่ยเออตายกาย เออเอ้าไม่โดนเอ้าทำไม ไอ้ทำไมวะ
แม่เดิน
โง่มันไรวะ หา
อ้อ
โอ้
ตาย
เจ็บเอออะไรอะไรกด H กด H กด H H อยู่ไหนวะ H H อ้าว H หาย ไม่ต้องกดหรอกไม่ต้องกดหรอก ตัวอะไรวะตัว P เหรอ P เหรอ
พี่ฟิวเขาต่อยไม่ได้
กูจะยิง
อะ เขาต่อยไม่ได้
ไอ้
อะ
กายนี่ กายแพ้ละ เอายัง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 กดกดเล่นกดเล่นเอ้ยกาย พี่โหดโอ้ย กายก็กดเดินไม่ต้องต่อยกดแค่เนี้ยก็ต่อยให้แล้วเนี่ยพี่ก็ต่อยเองของมัน โง่จังเลยเออกาย เออ ข้ามไม่ข้ามไม่ตายพี่เออ
ทำไมพี่ฟิวต่อยได้
เออ
ว่าเขาไม่ต่อย
ก็เดินกดตรงนี้ไงอะเนี่ย เนี่ยเออโง่จังเลยกดตรงเนี้ยก็มันก็จะต่อยให้อ่ะ เออ
เออพี่ฟิวต่อยแรงกว่าใคร
กากว่ะ คนมันเก่งอะเนาะ คนมันเก่งก็ต้องเข้าใจนะ เดี๋ยว
พี่ฟิว เขาจะเล่นเกมเหมือนมาช้าที่พี่ฟโลมาจากไอ้นั่นน่ะ จะเล่น
อย่าเพิ่ง นะครับตอนนี้น้องกายก็เดสมอลเล่ไปแล้วนะครับตอนนี้น้อง อ่านี่ winner คือ ครับเอาครับตอนนี้เหมือนเดิมครับ ตาตาสุดท้ายแล้วสุดท้าย ครับ เริ่มเกมกาย เอาละตอนนี้
เอาละครับ เอาละครับ
เอ้ยกายเอ้ยเอ้ย
เอาละครับ
เจ็บเจ็บเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาไม่โดน
เอาเอา